ASMR รีโมทจุ่มที่นอนและเอามากิน คือที่นอนตรงนี้มันจะเป็นนมที่ผมไม่เคยกินมาก่อนนะครับทุกคน ซึ่งมันก็เป็นแบบอร่อยมากเลย คือผมเพิ่งมาบ้านย่านะครับ แล้ว
คือถอดเมียกับลูกเลย
แล้ว น้องก็บอกว่าตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแหละ มันจะเป็นแบบ นม ถ้าเราหย่อนรีโมทลงไปมันจะจมนะ ทุกคนดูนะ ชุบอี จมแล้ว แล้วผมก็จะ กวนมันไปสักระยะนะครับ กวนเสร็จแล้วก็จะรอนะครับ
เนี่ยตอนมันขึ้นตอนมันดีน้ำกันตอนพ่อมันตาย
เดี๋ยวเราตัดไปตอนเสร็จกันเลยทุกคน เดี๋ยวผมเอามือล้วงไปฝั่งนั้น มันอยู่ฝั่งนั้นนะ
นะคะ
เฮ้ย จริงมันจุ่มแล้วทุกคน แต่ว่าเนี่ยทุกคนจะไม่เห็นในกล้องจริงๆมันจุ่มแล้ว อุ้ยน่าอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน โอ้ย